สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องสุขุสุคนมาแล้ว พี่เป้มาแล้ว สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เจอกับพี่เป้ 18 กรกฎาคม 2568 มื้อนี้วันศุกร์แห่งชาติ ศุกร์แห่งชาติอีกแล้วนะ <laughs> มื้อนี้หลายๆคนก็รอคอยแนวทางลาวพัฒนาจากหลากหลายกูรู หลากหลายอาจารย์ หลากหลายสำนักนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคย ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้นะจ๊ะทุกคนจ๋า มื้อนี้นะคะ แนวทางลาวพัฒนาของพี่เป้ โตสีแดงๆ โตแดงจึ่งขึ่ง โตสีหยังกะซ่าง เอาปากกาสีใดเขียนก็เป็นสีนั่นแหละ <laughs> หลายๆคนก็ถามว่า พี่เป้ ขอแนวทางเด่นตัวเดียวของพี่เป้หน่อย เน้นย้ำนะคะ พี่เป้ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร มันเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้น ตัวเลขมันสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัวตั้งแต่ 00 ถึง 99 นะคะ มันไม่มีใครสามารถรู้ได้หรอกว่ามันจะออกอะไร มันไม่มีใครสามารถรู้ได้ล่วงหน้าว่ามันจะออกอะไรเนาะพี่น้องจ๋า มันเป็นเพียงแค่ความชื่นชอบ มันอยู่ในสายเลือด <laughs> ตัวเลขมันอยู่ในสายเลือดได้ ผู้ลางคนก็ว่า เอาตัวเดียวแขนๆนะมีอยู่บ่พี่เป้ อุ้ย ฮู้ปานนั้นซื้อเองแล้ว ตัวเดียวแขนๆ ยุงตัวใหญ่ <laughs> ยุงตัวใหญ่ขนาดรบกวนอย่างแรงนะจ๊ะ มา ยับเข้ามาใกล้ๆมื้อนี้ ซึ่งพี่เป้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะจ๊ะ ดูแบบว่า พอแบบเขาเอิ้นว่าหยังนะ พอกินข้าวแซ่บนะจ๊ะ เบิ่งตัวเลขพอกินข้าวแซ่บนะจ๊ะ ของพี่เป้นะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ 18 กรกฎาคม 2568 นี้ เด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4 เด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4 ตามนี้จ้ะ 40 42 43 45 48 และ 49 40 42 45 เอ้ย 43 45 48 และ 49 ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรเนาะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับแนวทางปฏิทินหวยลาวของอาจารย์ยัน อยากกระซิบนะจ๊ะ อยากกระซิบเบาๆ อยากกระซิบดังๆ ว่า อันลาวพัฒนาเมื่อวันที่ 16 ของอาจารย์ยันนะเข้าเด้อ มื้อนี้ขอให้เข้า ขอให้เด้ง ขอให้ปังอีกนะคะ พี่เป้เอามาฝาก เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย